สวัสดีครับทุกคน ผมแมมโบ้ครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเฉลยนะครับ ที่ใครๆหลายคนอยากจะรู้เหลือเกินว่าทำไมผมเล่นเกมนะครับ ผมโหลดแอปแล้วทำไมโทรศัพท์ผมมันถึงลื่นจังนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าผมเพิ่ม Ram ให้ โทรศัพท์นั่นเองนะครับ หลายๆคนอาจจะไม่เคยรู้นะครับว่าโทรศัพท์ของเราเนี่ย นอกจาก Ram ที่เขาตัวเครื่องให้มาแล้วเนี่ย เราสามารถไปเพิ่มได้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการเพิ่ม Ram นะครับ ก่อนอื่นทุกคนต้องไปดาวน์โหลด ไฟล์ เอ พี เค ตัวนี้มาก่อนนะครับ ซึ่งผมโหลดโหลดโหลดไว้แล้วนะครับ การดาวน์โหลดก็คือให้เข้ามาจิ้มตรงนี้ดาวน์โหลด แล้วเขาก็โหลดให้เราได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ข้างล่างนะครับ สำหรับใครที่อยากดาวน์โหลดนะครับ ถ้าดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับไฟล์ เอ พี เค ตัวนี้มันจะเข้าไปอยู่ใน การจัดการนะครับของไฟล์ของเรานั่นเอง เดี๋ยวผมหาไฟล์ผมแป๊บนึง อ่าอยู่นี่ การจัดการไฟล์นะครับ มันจะอยู่สองที่นะครับ ไม่การดาวน์โหลด รายการดาวน์โหลดก็ เอ พี เค นะครับ อ่า นี่ครับ มาแล้ว เอ พี เค จากนั้นก็ให้ทุกคนกดเข้าไปนะครับ กดติดตั้งแอป อ่า เสร็จแล้วก็ กดเปิดนะครับ ให้ทุกคนออกมานะครับ อ่า อ่า นะครับ ให้ทุกคนเข้ามาติ๊กตรงนี้ครับ การตั้งค่านะครับ อ่า ตัวนี้คือชื่อไฟล์นะครับ ให้ทุกคนตั้งชื่อได้นะครับ ว่าทุกคนจะตั้งชื่อว่าอะไรนะครับ สาระสำคัญคือให้ทุกคนจำได้แค่นั้นเองว่าทุกคนจะตั้งชื่อไฟล์ว่าอะไรนะครับ ก็ตั้งว่า อ่า นะครับ จากนั้นนะครับให้ทุกคนมาเลือกตรงนี้ครับ อ่า อยากให้ทุกคน เพิ่มตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้คือ อ่า Ram ที่เราจะเพิ่มลงไปนะครับ ตอนนี้ผม อ่า ใช้อยู่ที่ประมาณ สองร้อย นะครับ แต่อยากจะให้ทุกคนรู้ว่า อ่า การที่เรามาเพิ่มตรงนี้ Ram ครึ่งจิกคือ ห้าหนึ่งสอง นะ ห้าหนึ่งสอง ใครจะเพิ่ม หนึ่งจิกเนี่ยก็คือ หนึ่งศูนย์สองสี่ นะครับ อันนี้คือ หนึ่งจิก สองจิกก็คือคูณสองเข้าไปนะครับ โอเคนะ ไม่งงนะครับ ใครอยากได้เท่าไหร่ก็คูณเอานะครับ แต่ในที่นี้ผมจะ จะใช้แค่ สองร้อย พอ เพราะว่า อ่า ผมโอเคแล้วกับเครื่องนะครับ อ่า ส่วนตัวล่างตัวนี้ผมไม่ต้องไม่แนะนำให้ทุกคน ปรับไปถึงร้อยนะ ปรับแค่ประมาณ หกสิบ ก็พอนะครับ เพราะว่าถ้าปรับเยอะกว่านี้เดี๋ยวมันจะกินแบตเรานะครับ ตัวนี้คือการตัวสร้างไฟล์นะครับ ตัวนี้คือตัว Ram นะครับที่เราจะเพิ่มครับ แค่นี้เองครับ ถ้าทุกคนตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ ทุกคนมากดตกลงตรงนี้นะครับ โอเค ครับผม แค่นี้เองครับ นี่คือวิธีการเพิ่ม Ram และมือถือของทุกคนมันก็จะเร็วขึ้นนะครับ ทิปนิดนึงนะครับว่าถ้าใครที่ เล่นเกมเสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้เข้ามาตั้งค่าตรงนี้นะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ จะเล่นเกมให้มาตั้งค่า แล้วกดเปิดนะครับ แล้วถ้าใคร เลิกเล่นแล้วเนี่ย ก็ให้มากดปิดนะครับ เพราะว่าการเปิดแบบนี้มันจะทำให้โทรศัพท์กินแบตมากขึ้นนิดนึงนะครับ ถ้าใครปิด frame rate ไปถึงร้อยเนี่ยมันก็จะกินแบตเยอะนะครับ ประมาณ หกสิบ ห้าสิบ กำลังดี กำลังสวยนะครับ มันจะเพิ่ม ทุกคนลองลองติดตั้งแล้วก็ลองไปเล่นเกมดู ทุกคนจะรู้สึกว่ามันลื่นขึ้น ลื่นขึ้นเยอะเลยอะนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งแอปพลิเคชันที่ อยู่ในเคยอยู่ใน Play Store นะครับ เมื่อก่อนมันต้องเสียตังค์ด้วยนะครับ ในการดาวน์โหลดนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ เขาเอาออกไปแล้วนะครับ มันเป็นวิธีที่ดีนะ มันไม่ต้องรูทรูทเครื่องอะ คือเราไม่ต้องเสี่ยงกับการที่โทรศัพท์เราจะพังไง อ่า ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทริปที่มาแนะนำนะครับ ในการเพิ่มเอ่อเพิ่มความเร็วของโทรศัพท์นะครับ ที่ใครๆหลายคนบอกว่า เฮ้ย พี่ทำไมโหลดแอปมาเยอะขนาดนี้ เล่นเกมขนาดนี้ทำไมเครื่องยังไหวนะครับ นี่ก็คืออีกหนึ่งปัจจัยที่ผม ใช้อยู่เป็นประจำนะครับ ครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แมมโบสวัสดีครับ